ยายสำค่ะ สวัสดีค่ะ บ่ได้ขึ้นเวทีปีกว่า มันนี่แข็งแรงขึ้นแน่แล้วก็เลย ขึ้นว่าอยากพบอยากพ้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ 10 นิ้วยกใช้เก้าก่อนสิก้าวบริการ ขอประสานเสียงไปส่งกระจายดังกอง ฉันมาล้ำฉลองไห้วางแขนไปบ่ถือค่าอักขระบ่ถูกต้องทำนองลองบ่มวนหู อย่าเฝ้าสูเสียทองห่อนเฮงเกินควรอย่าเฝ้าชวนกันกราบเตาขึ้นเมื่อนอนบ้าน เดี๋ยวประมาณพ่อ3 ทุ่มซุ้มมาล้อมกอกค่ะทุกคนปรารถนาตั้งใจมาตั้งแต่บ้านได้เข็นหน้าคณะลำมองไปทั่วทุกกรรม เห็นคนงามเห็นคนน้ำเต็มสนามมีแต่คนงามงามไก่อังอสอสอง โอ้ย ล่ำบีบพี่น้องเลย <laughs> ปกติธรรมดาหมอลำก็ต้องมีหมอแค้นมื้อนี้หมอแค้นบ่มาค่ะขอโทษหลายๆด้วยจ้า หาเงินเขาวัดซอยหลวงพ่อก่อนค่ะพี่น้องเพิ่นว่าบุญนี่บ่มีไผปั่นแจกบ่หันแหกเครื่องใดคือไม่พากลางบัดนั้นย้ำไปวัดไปว่างสิไปไหว้พระวัดสันสาธุเด้อ ขอให้ผู้ขาถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ กินท่านว่าสัน10 บาท20 บาทเฮ็ดจังได๋สิถือผู้ขาก็เฮ็ดไว้นิดไว้น้อยงวดวังหันสุยปิดงวดหน้าผู้ขาจะได้กระถึกรางวัลที่หนึ่งแท้แน่นอนล่ะงวดวังหันผู้ขาซื้อหกเก้าข้างบนออกหาหนึ่งสุยปิดอย่ามันถือ ข้างล่างก็คือกันข้างล่างชื่อ70ออก38ใกล้แล้วใกล้แล้วเห็นบ่พี่น้องเฮ็ดบุญผู้ฉันนี่ค่ะ การทำบุญนี่บ่ได้บังคับบัญชากันดอกค่ะแล้วแต่ศรัทธา มีหน่อยกระท่านหน่อยมีหลายกระท่านหลายค่ะ
มึงมา
โอ้ย
บ่ได้บังคับ
หนีเลยมึงสิหนี
ห่านี่
กัน
ไปไส
โอ้ยนี่มาเด็โอ้ยหนวดอี
หนีบักไสบักตาเหลี่ยม มึง
แต่ว่า
หาคำเลย
บอกกลับบ้านกลับซอง
ขอให้หน่อยก็พัน
เมื่อวานกูไปลักตู้บริจาคเงินมึงเอาไปใส่มึงเอาผู้สาวทั้งไหนกูก็ไม่ได้ใส่
โอ้ยกู โอ้ยกูนี่
เงินซานบ้านซองมึงบอกกลับเลยบักฮะ
โอ้ยมึง
ผู้ใด
อีหามึงเอ้ยมึงเคยกลัวแล้วเพียงอีสันดานเฮ้ย
เสียง เอา ตีกันทั้งบ่เก่งใจผู้เฒ่าแท่นี่แหม
มันบอกกลับบ้านใหญ่
เป็นหยังล่ะพุทธเป็นหยังกันล่ะนี่
โอ้ยมึงผมกับผัวกับเมียผิดกันนี่แหละยาย
ผัวกับเมีย
ครับ
แมน
โอ้ยมึงมาตาบอดแถมมึงเอาไปได้จังไดหั่นน่ะ มึงก็เบิ่งหนังหนานอย่างอื่นทืดนะธาตุนั่นน่ะ
โอ้ย
มึงบ่ฉิวบ่บูดมันตี
สมอยู่จักหน่อยยาย
มึงได้แต่งมันเท่าไหร่แล้วนั่น
โอ้ยอีนี่บ่ได้แต่งดอกยาย
เฮ็ดจังไหนมึงจังไหนมันหั่น
ผมเมาเหล้า เมาเหล้าได้เด้นี่ว่าได้ผมเมาเหล้านี่มีอารมณ์ทางเพศโดดยาย
ฮะ มึงเมาเหล้าติจังไดมัน
แมนครับ
ว่าถ้ากินเหล้ามีอารมณ์ทางเพศโลด
แมนครับผม
มึงกินเหล้ายี่ห้อหยัง
โอ้ยยี่ห้อใดก็เมายาย
ไปเฮี้ยนกูซื้อให้กิน อีนี่ซื้อให้มึงมือละจะขวดนี่
โอ้ย
3 ขวด
โอ
โอ้ย้ซื้อน้อยเดียวผมก็เมายาย
ย ภาษาหยัง3 ขวดท่านน่ะ กูสิซื้อให้มึงกินเป็นลังพุ่นน่ะ
โอ้ย
มึงเอาโลดมึงไปตาอนาคตไปข้างหน้ามันจะเป็นยังไง
โอ้
สัวซ่าแบบนี้ก็มีเนาะบ่ได้หั่นน่ะ เอ้ย ก่อนเสียลูกกับเมียมึงก็ไปหาดูดวงนะเป็นอย่างเบิ่งไล่มือนะเป็นอย่าง
โอ้ยเจ้าเจ๋ผมไปเบิ่งใส่ยายมันหาเบิ่งยากที่ตายตัวไล่มือนี่แม่
มันเสียเบิ่งยากอีหยังกูดิก็เบิ่งได้ไล่มือหัน
เอาเจ้าเบิ่งได้ติยาย
เบิ่งได้ตัวเนาะ
เอากันเบิ่งให้ผมได้ขนาด
อาชีพของกูก็เบิ่งไล่มือแหม
โอ้ครับครับ
เสเบิ่ง ไล่มือ มือมึงข้างนี้จับค่อยเหี่ยวตัวนี้แหม
วาย
โอ้ย
เจ้ามาคิวได้ยาย
เอาว่าชิวจังไดจะยังว่าเซียนเนาะ
โอ้ยเนาะ
เสเบิ่ง โอ้ยบักตาบอดเอ้ย เอาเมียมาพิจารณาอีหลีนะมึงหันได้ อีนี่มันว่าเป็นครูมึง
แม่มึง
เนี่ย
คือสิบ่แม่น
มึงป้าป๋าว่าโลดมึงตั้งเอาเมียผู้เฒ่ามันจังสีลุง
โอ้ยหมอเดา
เอาเมียผู้เฒ่านี่เฒ่าซ้ำไหนยาย
ชาวรุ่น60คืน
แม่งซ้ำไหน
กูนี่ 67คันมึงเอาเมียผู้เฒ่านี่มึงสิรวยกว่าอีอยู่กับอีนี่เด้เนี่ย
โอ
มึงบ่อึดเงิน้ใส่พร้อมเพราะผู้เฒ่ามีเงินเดือนของกูก็600พุ่นน่ะ
บอ
วาย
ผู้จักพิจารณาตายชุดนี้ไปหยัง
อย่าเด้อมึงอย่า
คิดว่าคักๆมึงกินเหล้าจังเสีย
ครับ
ย่ามมึงเมาจังสี่ย่ามกลางคืนจังสี่มึงสวงจะเขี่ยบอก
โอ้ยบ่สวงเหรอยาย
บ่สุ บ่สวงเลยติ
แมนครับ
ขันบ่สวงเอาได้เบิดขึ้นว่าตี
แมนครับ
ไปเฮี้ยนกูกูที่ซื้อให้กิน
โอ้ย
มา
โอ้ย
เอา
มึงอย่าไปเด้อ
มาพี่อาปากกนีเม
เอา มองอันทำบุญตีนี่ยายนี่
เนี่ยกล้องบริจาคหาเงินเขาวัดซอยหลวงพ่อ้
โอ้ โอ พอดีตัวนี้แม่
เป็นหยังเป็นหยังนี่เป็นหยัง
แน่
ทุกทำมาหากินนี่หยัง
หมู่ผมเป็นนี่แหละครับมิจฉาชีพครับเป็นโจร
เงินหลายบ่
เพราะว่าผู้ชายกับปล้นเพราะว่าผู้หญิงกับข่มขืนเพราะว่าผู้เฒ่านี่ฆ่าลูกเดียวครับ
มึงข่มขืนไผ
นี่หยังก่อ พ่อผู้เฒ่าคาลูกเดียว
ครับ
กูก็เคยเป็นสาวอยู่บักบอบ
โอ้
มาคิดสิขาผู้เฒ่าหาเมียมึงหยัง
ยน้อง
คิดพิจารณาคักๆแล้วหยังเศร้า
ครับ
หาลักเล็กขโมยน้อยปล้นกินลักกินแม่นบ่
ครับผม
โอ้ยตำรวจสหอปพลผู้ใหญ่บ้าน
เอา ยาย
ตำรวจมา
เฮ้ยอย่าวางสัตว์ตัวเว้ย
กำนันมาจับมันเลยนี่เนี่ยมันอยู่นี่แล้วเนี่ย
อาจจะเอิญตำรวจต่อยายผมยอมแล้วผมที่กลับตัวครับใจเป็นคนดีครับคุณยายบ่แจ้งตำรวจนะครับ
เอา อาชีพนี้ผู้ใดเพิ่นกะระวัง
ครับ
พี่น้องป้องไปเพิ่นระวังเบิดทุจะไปหาไก่เฮี้ยนซ่านเพิ่นเด้อมึงสิรับปากกับกูได้บ่หันเนี่ย
รับยังครับ
รับปากบอกว่าต้องถือศีลหาขันบ่ถือศีลหาขันบ่รับต่อหน้ากูนี่กูบ่เสีย
นี่ไม่ยังล่ะครับสินหา
กูจะว่า ศีลหามก็มีหาข้อละเนาะ
นี่
หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ข้อหนึ่ง
โอ้ ห้ามฆ่าสัตว์ห้ามฆ่าสัตว์นี่เริ่มตั้งแต่สัตว์ยังครับ
กษัตริย์เล็กสัตว์น้อยพวกมดพวกแมงมุนนี่ละห้ามค่ะ
โอ้
หากินใส่มึงเลย
โอ้ยปานนั้นว่าหามขาสัตว์ปะนะ
มากัดกูหาพอมึงกี่ยุ่งนี่ก็ได้
เนี่ย ข้อสองได้เป็นยาย
ข้อสองห้ามลักเล็กขโมยน้อยห้ามผิดลูกผิดเมียห้ามเบ้าพูดปดจังสี่แหม
อืม โอ้ครับ
นั่นละมึงจื้อไว้เด้อ
ครับผม
รับกับกูกับแรกต้องไปหากันหลวงพ่อ
ครับผม
พาไปหาหลวงพ่อ
โอ้ครับ
แต่จะเอาอีนั่นไปนั่ไปเฮี้ยนกูซะก่อน กูสิซื้อเหล้าให้กิน
มึงหยุดเลย
คืออยู่ย่ายขันป้าขัน
ถือเอาอย่าไปจกเอาเงินในหันเด้อ
ครับ
ที่ไป
มาซื้อ
โอ้ย หาจิตว่าจะลูกเต้าผู้ใดบุญนี่ซัวปะนี่ก็มีนะปะใดหันน่ะลักเล็กขโมยน้อยกินวันนี้แม่ มันจะงืดกระดกกระเดียแท้เมียก็เอาบ่ได้เต็ง